สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้เรามาเรื่องของพยาน แป้งยังกังวล จิตใจห่วงหาว่ายังหวังลึกๆอยู่ว่า จะได้ไปเป็นพยาน เขาก็บอกว่าการที่พนักงานอัยการไม่ได้เบิก ตัวครอบครัวของเขาหลายๆคนที่ไม่ได้ขึ้นศาลไม่ได้เป็นการตัดพยานแต่เป็นการเลื่อน เขาบอกน้าต่ายว่ากลับบ้านก่อนนะ ผมน่ะจะหมายเรียกไปอีกทีหนึ่ง มาหน้าขาวฟังมาอย่างนี้น่ะ แต่ความจริงแล้วคือถ้าเขาฟังทนายเรา เขาบอกว่าโจทก์คืออัยการแถลงขอตัดพยานก็คือตัดพยานนะ ขอเลื่อนไม่ต้องขอนะ เบิกไม่ทันคือเบิกไม่ได้ ถ้าวันนัดไม่มีก็เลื่อนไปนัดหน้า ส่วนวิธีการนำพยานมาน่ะคือหน้าที่ของโจทก์ การขัดหมายผิดกฎหมาย ก็ต้องทำหมายใหม่ มาหน้าขาวไม่รู้เรื่อง เขาแถลงตัดพยานไปแล้ว ไม่ต้องคิดหรอกว่าจะได้พูด เขาบอกว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อคดี ไม่เอาเลยตัดออกเลย แป้งยังกังวลว่าจะได้ขึ้นเบิกความอยู่น่ะ พูดในช่องเขา ถ้าจะตัดพยานพวกผมตัดได้ไง มันก็ พูดไปไม่รู้อะไร พยานแต่ละคนน่ะมีวันนัดของเขา ใครจะไปนัด60 คน ถ้าบางครั้งพยานเบิก ไม่ถึงน่ะ จะเอาใครมาเบิกความล่ะ ประมาณนั้นที่พูด เขาบอกไม่ได้ตัดเขาหรอก เดี๋ยวก็มีหมายมา ประเด็นที่พูดมาน่ะ ไม่มีในศาลเลย ว่าจำเลย เจ้าอารมณ์ หรือควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ เดี๋ยวนี้ประเด็นแห่งคดี มูลเหตุจูงใจ ในการทำผิดน่ะ ยังหาไม่เจอเลย จะเอาพยานไปสืบได้ไง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้มาในหัวข้อพยานเดา มีบางช่องบอกว่าพยานเด็ด ขอเริ่มวิเคราะห์ว่าพยานคนแรกที่เบิกความ คนที่เปิดหัวเรื่องผู้เสียหาย ไม่มี DNA ไม่มีคนเห็นอุ้ม ตัวเขาน่ะก็ไม่ได้เห็นชัยพลเอาน้องไป คนอื่นก็ไม่เห็นอุ้มน้องไป วันนี้น่ะไม่ใช่เรื่องที่เริ่มสืบ สำนวนมันจบไปหมดแล้ว ส่วนที่ได้ให้ปากคำ ต่อจากพนักงานสอบสวนอยู่ในสำนวนแล้ว วันนี้เริ่มเปิดใหม่ในการให้การต่อศาลจะคลาดเคลื่อนกว่าเดิมเยอะไหม คงเยอะไม่ได้ จะเป็นเรื่องที่เป็นเท็จไปเลยก็มี เช่น ไม่เห็นใครมาวันนี้บอกเห็น แต่ฝั่งตรงข้ามบอกว่าหมัดเด็ดอยู่ที่เด็ก ไม่ใครก็คนใดคนหนึ่งเห็นว่าจำเลยทำผิด เคยให้การต่อชั้นพนักงานสืบสวนแล้วก็ไม่เห็นบอกว่าเห็นใครถ้าเห็นอีกคือตัวผู้เสียหายเบิกความเมื่อวานนี้ว่าเห็น มันจะมีปัญหาทันทีว่าได้เคยเบิกความไหมเพราะว่าตอนชั้นพนักงานสอบสวนจะให้พนักงาน สืบสวนไปตามหาคนนั้นวันนี้น่ะมาเดาพยานกันเป้าฝั่งตรงข้ามชัยพลหวังจะชี้ตัวจำเลยว่าทำความผิด หวังลมๆแล้งๆพูดวันนี้ไม่มีผลหรอก จะทำให้คดีจบคือเวลาน้องหายปากกุญแจสำคัญเลยคือเพราะเขาน่ะ ไปเป็นคนหาน้องผมเดาว่าเนี่ยเป็นพยานเดาเขาจะสู้เรื่องเวลาน้องหายก่อนนั้นแล้ว ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ มีข้อความฝากไปถึงหนูผีทนายถามมาว่าหนูผีน่ะได้เอาแผ่นซีดีมาด้วยไหมทนายเขารอดูอยู่ไปศาลไม่กล้าลงรถกลัวถูกเท้า นั่งไลฟ์สดบนรถ อย่าลืมแผ่นซีดีด้วยนะ เขาน่ะอยากเห็นแผ่นซีดีคอยดูเวลาขึ้นศาลโดนซัก5นาทีขออนุญาตเข้าห้องน้ำแน่เดี๋ยวรอดูเวลาอยู่หน้าบัลลังก์จะเก่งเหมือนหน้าโซเชียลไหม อย่าลืมเอาแผ่นซีดีไปเปิดหน้าศาลนะ ถ้าผมไปน่ะมันหดแน่ มีหน้าเหวอ วันมาศาลน่ะ มันก็ระแวงมองซ้ายมองขวา ลงมาก็ไลฟ์สดหน้าศาลหน่อยไม่ใช่อยู่แต่ในรถมันไม่กล้าลงรถ ทนายฝากบอกว่าให้เอาแผ่นซีดีมาด้วยนะ รอดูอยู่จะเก่งเหมือนปากไหมเก่งเหมือนที่พูดในโซเชียลไหมมีคนสั่นแน่นอน การันตีว่ายังไงก็ไม่รอดหนูผีงานนี้น่ะไม่รอดทั้งวัน ทีมทนาย ให้มาหน้าขาวน่ะทั้งวันเลยนะตอบให้ได้นะ จ้องถามมาหน้าขาวอยู่นะ จะมาบอกว่าคอนเทนต์ไม่ได้นะจะมาหลอกลวงประชาชนหน้าโซเชียลไม่ได้นะ หน้าแตกเลยนะอีกไม่นานจะได้รับกรรมกับสิ่งที่คุณทำกับลุงกับป้า ทุกวันทุกวันเวลา 3 ทุ่มคุณต้องตอบให้ได้ จำคำตอบครั้งแรกด้วยนะที่เป็นพยานให้ฝั่งโจทก์บนศาลน่ะคุณก็ต้องพูดตามนั้นนะไม่ใช่ให้การกับเจ้าหน้าที่แบบนี้แล้วบนศาลอีกแบบนึงน่ะซวยเลยนะความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับอัยการแผ่นดินอัยการเฉพาะคดี คดีน้องชมพู่เวลาหายของน้องสำคัญที่สุดซึ่งญาติทุกคนรู้ดีว่าหายก่อน 9 โมงเช้าพี่สาวน้องพูดไว้ชัดเจน น้าสาว น้องน่ะแจ้งเวลาหายต่อเฟซ มุกดาหาร 7:30 น.ถึง 9 น.แจ้งตามที่พี่สาวน้องบอก การที่อัยการตัดญาติคนที่รู้เรื่องเวลาน้องหายออกจากพยาน แสดงว่าอัยการรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้อง และรู้ว่าไม่ใช่ลุงพาน้องไป การเอาใจ ตัดพยานเพื่อไม่ให้มีเวลาน้องหาย วันนี้สอบพยานพี่สาวน้อง หวังว่าทนายจะเน้นเรื่องเวลาน้องชมพู่หายเป็นอันดับหนึ่ง เพราะอัยการ เป็นแค่อัยการเฉพาะคดีที่หวังแค่ชนะ อัยการควรมีความยุติธรรม หาคนทำผิดแท้จริงให้ได้ จึงจะถือว่าเป็นอัยการแผ่นดิน สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยได้พูดไว้ดังนี้ครับ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย คลิปนี้เป็นการให้แนวทางสำหรับคนอายุเยอะมากท่านหนึ่งที่อาจจะได้เป็นพยาน ถามว่าคดีนี้น่ะได้เป็นพยานไหม ต้องได้เป็นนะ แกมีความสำคัญ การที่คุณตาท่านหนึ่งจะไปเบิกความ เพียงแต่ว่าจะเบิกความตอนไหน จะขึ้นในฝ่ายของโจทก์หรือจำเลย แกควรจะพูดความจริง ผมขอยกตัวอย่าง ถ้าหากเรื่องเป็นแบบที่ผมยกตัวอย่าง คุณตาท่านนั้นก็จะสบาย พูดความจริง ก็จะดี ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนั่นเอง ในรูปคดีผมเข้าใจว่ามีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งคาบลูกไก่ไป แต่รูปคดี เป็นว่านาคได้คาบลูกไก่ไปหรือไม่ เพราะฉะนั้นน่ะ ประเด็นคดีคือนาคได้คาบลูกไก่ไปไหม หากความจริงคุณตาอยู่กับนาคช่วงเวลาที่ไก่หายไป คุณตาก็แค่ พูดยืนยัน เพราะว่าเขาเป็นประจักษ์พยาน ยืนยันว่าลูกไก่หายไป เขาอยู่กับนาค ปัญหาว่าเขารู้ได้ยังไงว่าขณะนั้นลูกไก่หายไปแล้ว คุณตาคนนี้ถ้าพูดความจริงในสิ่งที่เขาเห็นทุกอย่างจะดีเอง ประเด็นมีแค่ว่านาคน่ะคาบลูกไก่ไปไหม แสดงว่านาคจะหลุด คุณตาพูดเลยสบายใจ ไม่ต้องหนักอกหนักใจ ความจริงสุนัขจิ้งจอกคาบลูกไก่ไปในเวลาหนึ่งแล้ว คุณตาจะรู้ได้ไง เพราะว่าคุณตาไม่ได้อยู่กับลูกไก่ มันไม่มีน้ำหนัก ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ลุงราบรื่นแต่โจทย์ถอดใจ ผมโพสต์ไว้เมื่อ 28 มิถุนายน ลุงใกล้หลุดสำนวนตำรวจ เขียนไว้ว่าสอบแม่กับพี่สาวน้องสองคนก็ทราบ ลุงไม่ผิด คือสอบพยานไม่เกิน10 คนก็พอเนื่องจากคดีไม่มีอะไรเลย ตอนนี้น่ะก็เริ่มเป็นจริงเพราะอัยการผู้ฟ้องคดี ตัดพยานฝ่ายญาติ แม่น้องออกหมดเหลือแค่เด็กๆ ส่วนพยานที่เหลือก็คงตัดออกเรื่อยๆ อัยการรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร ก่อนยื่นฟ้องลุงพลต่อศาล เหตุที่อัยการตัดพยานข้างแม่ที่เป็นญาติออกหมด รวมทั้งพ่อน้องเพราะเกรงว่าพยานจะพูดความจริง คือรับสารภาพร้องไห้กลางศาลตกตะลึงไปทั้งโลกทำให้ผู้ใหญ่ เช่นสุวัฒน์เสียหน้า จึงต้องรักษาหน้าตาของผู้บัญชาการตำรวจไทยไว้รวมทั้งทุกคนที่เชียร์ข้างสุวัฒน์หรือข้างแม่น้อง จำต้องรอให้สุวัฒน์ซึ่งอีกแค่เดือนกว่าก็เกษียณศาลจึงตัดสิน จะได้เป็นผลงานของผบ.ตร.คนใหม่ ส่วนคนเก่านั้น รับไปคนเดียวพอ ไม่พูดมากเดี๋ยวศาลว่าเอา FC ลุง ทุกคนน่ะสบายใจได้ เพราะลุงป้าไม่มีความผิดอะไรเลย เอาโหหิ้ว ยืมลุงมงคลมาน่ะ ฮิ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ